กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือกลีบ บัวสายสอดไส้พี่น้องจ๋าดอกบานไม่รู้โรยเนาะพี่น้องพัชชาจะพามาเฮ็ดบักบิ่งพี่น้อง การพับกลีบบัวสายนี่ไผที่ติดตามพัชชานี่ก็คือว่าเป็นแล้วพัชชามั่นใจเลยจ้ะแต่ก็เสร็จให้เบิ่งจะกลีบเนาะพอเป็นพิธีเนาะพี่น้องเนาะพับลงมาหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นี่จ้ะลักษณะแบบนี้ค่ะเจ้าเอิ้นกันว่ากลีบผกาบัดนี้พลิกหลังกลับมาแนวนี้บัดนี้ พลิกหลังกลับมาแนวนี้แล้วก็พับขวาเข้ามาจ้ะ พับซ้ายเข้ามาจ้ะ มุมสองข้างต้องตรงกันพอพับแบบนี้เสร็จเรียบร้อยเอามือนี่เปิดฝั่งนี้ออกแล้วก็เปิดฝั่งนี้ออก จ้ะจับให้ได้รูปแบบรูปทรงอยากให้แหลมก็บีบขึ้นนิดนึงก็สิได้เป็นกลีบบัวสาย หลังจากนั้นให้ใส่แม็กมาแม็กไว้จ้ะ แล้วก็ต้องใส่ปืนกาวพี่น้องจ๋าในตัวซอยพัชชาก็จะใส่ปืนกาวแตะกาวลงไปนิดนึงอยู่นี่จ้ะ ปืนกาวนี่ต้องมีเด้อไปเฮ็ดงานใบตองต้องได้ใส่นำพี่น้องจ๋าเป็นยุคสมัยเพิ่นแล้วเด้พี่น้องติดดอกบานไม่รู้โรยลงไปเพื่อความโดดเด่นและความสวยงามในการเฮ็ดชิ้นงานพี่น้องจ๋าถ้าบ่ติดก็บ่อยู่เด้เฮาสอดไว้ซื่อๆก็ย้านเพิ่นบ่แน่นพัชชาก็เลยใส่กาวติดแต่ถามว่าวางไว้ซื่อๆก็อยู่ได้แหละเพราะเพิ่นมีข้างซ้ายข้างขวาปิดไว้อยู่แต่พัชชาอยากให้แน่นก็เลยติดกาวลงไปเนาะพี่น้องเนาะส่วนกาวปืนกาวคนถามพัชชาว่าไปซื้อใส่พัชชาซื้อในร้านขายเครื่องเขียนเด้อพี่น้องเด้ออืม หลังจากนั้นเราจะเริ่มเฮ็ดกล้วยยอดบัดนี้ มักใหญ่เฮ็ดใหญ่มักน้อยเฮ็ดน้อยส่วนกล้วยยอดนี่ก็ได้พี่น้องจ้านี่ แล้วก็ตัดส่วนเกินออกคือเก่าคือเดิมสไตล์พัชชาสาเหตุที่พัชชาตัดส่วนเกินออกนี่เวลาเฮาใช้แม็กแม็กมันจะง่ายแม็กเฮาจะสอดเข้าไปง่ายพี่น้องจ้าเนาะ แล้วเฮาก็เริ่มเฮ็ดเลยจ้ะวิธีเฮ็ดก็บ่ได้ยุ่งบ่ได้ยากพี่น้องเฮาก็เอานี่วางลงไปเลย นี่ แม็กทั้งหมดสี่ทิศสี่ทางเนาะพี่น้องเนาะแม็กกาบักบิ่งลงไปเลย เนี่ย แม็กแป๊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 กใส่ดีเด้อพี่น้องเด้อแม็กกา ตอนนี้ของขาดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี กระทักมาหลายอยู่แต่ของขาดรอยสามสี่มือจะแม็กถึงจะมีของเข้ามาเด้อจ้ะใส่ได้สองแถวแบบนี้ใส่ดีพี่น้องจ๋าพัชชาอยากแนะนำ คนที่กำลังเฮ็ดงานใบตองหรือกำลังเรียน เนาะเวลาใช้แล้วนี่บ่มีว่าสิเสียความรู้สึกหรือว่าคนที่เคยใช้มาหลายอันแล้วบ่ดีจักเทื่อลองใช้เบิ่งพี่น้องราคาอาจจะสูงแหน่นิดนึงแต่ใช้ดีเด้อจ้ะ ขายของละ <laughs> <laughs> ช่วงเบรกโฆษณาขายของพี่น้องจ๋า นี่จ้ะได้ทั้งเบิดสี่ทิศสี่ทางบัดนี้ชั้นต่อไปพี่น้องจ๋าเอาวางซับวางกันนะนี่จ้ะมักที่วางที่มักห้างวางห้างเด้อจ้ะ อุ้ยเสียงรถกะสิดังจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องจ๋าบ้านพัชชาติดถนนเลยจ้ะถนนสี่เลนบัดนี้รถแล่นไปแล่นมาก็สิเสียงดังแน่เด้อพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อ เสียงรบกวนก็ได้ นี่จ้ะซับวางไปซับวางมาวิธีประกอบบ่ได้ยุ่งบ่ได้ยากพี่น้องจ๋าอืม ง่ายๆเลยจ้าง่ายๆสไตล์พัชชา ทำงานแบบอืดๆอาลาด <laughs> นี่จ้ะชั้นต่อไปก็ซับว่างกันลงมาเรื่อยๆจ้ะนี่ยันบ่พออยู่พัชชาจะได้พับกีบเพิ่ม บ่ได้นับคือกันเด้อจ้ะว่าใส่จักกีบเพราะว่าแต่ละคนอาจจะเฮ็ดบ่คือกันบางคนเฮ็ดอ่า ใหญ่บางคนเฮ็ดน้อยเนาะเฮ็ดใหญ่ก็ต้องได้ใส่กีบบักเบงหลายนะพี่น้องจ้า อันนี้เป็นขันบักเบงประยุกต์เด้อจ้า บ่มีในตำรับตำราเด้อพัชชาคิดค้นขึ้นมาเองเด้อจ้า คิดค้นขึ้นมาเองเลยการทำบักเบงกีบนี้เนาะหลายๆช่องที่เฮ็ดนี่กา กีบบัวสายเฮ็ดบักเบงนี่กา เฮ็ดหลังพัชชาเด้ค่ะสิเว้าอะไรก็ได้เพราะว่าพัชชาเนี่ยเฮ็ดไปก่อนตั้งแต่ใน YouTube เลยนะพี่น้องจ้า เออกีบนี้คิดค้นขึ้นมาเองจ้ะ เฮ็ดไปหลายตัวหลายคลิปแล้วแหละไผติดตามตั้งแต่ YouTube กับสิฮู้เนาะพัชชาเฮ็ดมาได้ สามสี่ ปีแล้วเด้ แต่พี่น้องอาจจะเห็นกีบนี้หลายๆใน Facebook เรียวเนาะอืม พระเจ้าก็ไม่เฮ็ดกัน แต่กีบนี้ก็คอมเมนต์ว่าสิเว้านี่ก็ว่าคิดมั่นใจว่าเฮ็ดคนแรกเลยแหละพี่น้องเอากีบบัวสายมายิบบักบิ่งนี่นะอืมถ้าสิเว้าอะไรก็ได้เนาะ เดี๋ยวพัชชาพับกีบเพิ่นต่อกันเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบ่พอ จ้ะเฮ็ดไว้แล้วยามบ่พอก็มาซับว่างซะอีกจ้ะความกว้างความยาวก็เอาตามที่ต้องการเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่จ้ะ ส่วนตีนบักเบ่งมื้อนี้พัชชาอาจจะได้เฮ็ดตีนโบราณเพราะว่าหยัง มันค่ำเลยพี่น้องจ๋ายากงัวแล้วจ้ะ <laughs> ทีแรกก็ว่าจะเปลี่ยนรัดคอใส่แหละเออใส่ตีนบักเบ่งโบราณเอาก็ได้เนาะก็สิเร็วดีนะพี่น้องจ๋าอืม เอาลูกแม็กใส่ก่อนลูกแม็กเบิร์ดเนาะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋า เอาน้ำสิสีกระสีดบ่ออก ต่อไปพัชชาก็จะเคียนตีนบักบิ่งเนาะจ้ะเคียนแบบง่ายๆแบบโบราณเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้ะตอนนี้เสร็จแล้วก็สวยบ่เนี่ยพี่น้องก็สวยกันอย่างนี้ล่ะ สวยแบบโบราณโบราณ ต่อไปพัชชาก็จะเคียนตีนบักบิง ฉีกใบตองมาก็จับเคียนเลยใบตองเพิ่นหนาอยู่ เคียนนี่ต้องกำแน่นๆเด้พี่น้องเวลาเคียนตีนบักบิง นี่จ้ะ เคียนแล้วก็แม็ก ถ้าเฮาย้านบ่แน่นเฮาก็ใช้ใบตองมาเคียนอีกรอบนึงเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เอาอีกแผ่นมาเคียนอีกรอบนึง ลักษณะเดียวกันเลย ให้จุดจบก็อยู่ระหว่างนี้เลยพี่น้องจ๋า แล้วค่อยมาซ่อมตีนเพิ่นเอา ถ้าเอาเคียนแค่ใบเดียวนะ ใบตองเพิ่นอาจจะตั้งบ่ค่อยแน่น พี่น้องเพิ่นบ่แข็งเด้ เราต้องเคียนสองตีนให้แข็ง ว่าไปแล้วบัดนี้เคียนสองตีนให้แข็ง <laughs> เราต้องเคียนสองแผ่นให้เพิ่นแข็งแน่ อันนี้คือการเคียนแบบโบราณโบราณเลยเด้อพี่น้องเด้อ การเคียนบักเบงแบบโบราณโบราณดั้งเดิมเลยแหละพี่น้องอันนี้นะ เคียนแล้วแล้วเราก็มาเจียนทางใต้ตีนเพิ่นนี่ให้เพียงกัน อันใดสูงอันใดต่ำ แล้วก็ไปลองตั้งเบิ่งว่าได้บ่หั้นนะพี่น้องจ๋าเนี่ย มักตีนสูงก็เฮ็ดสูง มักตีนต่ำก็เฮ็ดต่ำเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็คือว่าเสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋าเนาะ อุ้ยหน้าจอโทรศัพท์ก็คือมัวแท้พี่น้อง อืม นี่ เป็นบักเบงก็มีความผสมประสานความเป็นโบราณโบราณของตีนบักเบงและก็ความทันสมัยของกีบบักเบงเนาะพี่น้องเนาะ รอบๆก็ได้นี่จ้ะ อันนี้คือการเขียนกีบบักเบงหรือว่าตีนบักเบงแบบโบราณโบราณเลยพี่น้องจ๋าเนาะ พัชชาก็ใช้คำศัพท์บ้านๆเฮาเด้อ อาจสิบ่ม่วนหูเด้พี่น้องเอ้ย คนฟังก็ได้เนาะจ้ะ และพัชชาก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี หลายๆจังหวัดที่ฟังภาษาอีสานบ่ออก หรือว่าฟังบ่ค่อยรู้เรื่องเด้อ เพิ่นก็ขอมาให้พัชชาเว้าไทยแน่ พัชชาน่ะเว้าไทยยามใดก็ตกอีสานตลอดเลย อยากหัวเจ้าของพี่น้องจ๋า <laughs> แล้วเวลาเว้ามันบ่คล่องบ่แคล่วคือกันกับเฮาเว้าอีสานหั้นนะจ้ะ ก็ขอโทษขออภัยนำเด้อผู้ใดฟังบ่ออกบ่ทันบ่ทันก็ได้ เพราะว่าคำบางคำพี่น้องหลายๆจังหวัดก็ยังสิฟังพัชชาบ่ออกคือกันเนาะจ้ะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออำลาพาจากไปก่อนจ้ะพี่น้องจ๋า ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วก็กดแชร์ไปเด้อพี่น้องจ๋า ผู้ใดกดแชร์ออกไปก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญอายุยาวมั่นพันปีบ่ให้ลาอายุยาวมั่นพันไม้บ่ให้มอง ให้กินบ่บกให้จกบ่ลงให้เงินไหลกองให้ทองไหลเข้าเด้อ ไผเบิ่งคลิปนี้แล้วกดแชร์ออกไปเด้อจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าจะไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า